สวัสดีค่ะ PC Zinsano นะคะ วันนี้จะมาแนะนำสินค้าเป็นเครื่องฉีดน้ำรุ่นนี่จ้ะ FA 1004 นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบมอเตอร์แปลงถ่านค่ะ 100 บาร์นะคะ การทำงานจะขึ้นอยู่กับไกปืน ขึ้นอยู่กับมือเรา ระบบเป็นมอเตอร์แปลงถ่านค่ะ auto stop ทำงานด้วยมือของเราคือกำคือฉีดคือ และถ้าปล่อยไกปืนนะคะ เครื่องก็จะหยุดทำงาน ตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับงานพื้น ฉีดพื้น ล้างรถนะคะ ล้างบ้านได้นะคะ และช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าน้ำลง น้ำท่วม สามารถล้างโคลนได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าในกล่องตัวนี้มีอะไรแถมบ้างแบบกรีดให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ ในกล่องก็จะมีเป็นหัวฉีดให้นะคะ สามารถปรับได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นข้อต่อยาวนะคะ มีให้2อัน นี่ค่ะ ลูกค้าสามารถเอาไปต่อได้ให้ยาวแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีกระบอกฉีดโฟมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะคือปืนของเรา นี่นะ แล้วก็จะเป็นสายฉีดให้ด้วย นี่สายฉีดยาว5 เมตร แล้วอุปกรณ์ของเรานะคะ ลูกค้าก็ต้องไปประกอบเองเป็นล้อรถกับที่จับอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อต่อที่สวมเข้ากับสายยางค่ะ โอเค ตัวนี้จะรับประกันอยู่ที่1 ปีนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูที่ได้ที่ฮาร์ดแวร์เฮ้าส์อยุธยาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ